สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งค่ะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันสงกรานต์นะคะ เดิมทีครั้งนี้ตั้งใจจะ พูด เนื้อหาในครั้งที่ ห้าสิบสอง หรือว่าในช่วงวันสงกรานต์นี้เกี่ยวกับเรื่องเทศกาลที่ เทียบเท่ากันระหว่างสงกรานต์กับเทศกาลที่คล้ายๆกันของญี่ปุ่น แต่บังเอิญว่า เมื่อเช้านี้มีข่าวที่น่าตื่นเต้นในญี่ปุ่นนะคะ ในขณะที่เรากำลังเฉลิมฉลองวันสำคัญอยู่นั้น เมื่อเช้านี้เมื่อประมาณแปดชั่วโมงที่แล้วนะคะ ก็คือประมาณช่วงเช้าๆ เจ็ดโมง แปดโมงเช้า ตามเวลาของญี่ปุ่นเนี่ย ทางการได้ประกาศเตือนภัยนะคะ ให้ประชาชนในเขตฮอกไกโดเตรียมอพยพ ไปสู่ที่ที่ปลอดภัยนะคะ เนื่องจากมีเหตุที่เกาหลีเหนือซ้อมยิงขีปนาวุธระยะไกลนะคะ กลางถึง พิสัยกลางถึงไกลนะคะ แล้วก็ ญี่ปุ่นเกรงว่าจะเกิดความเสียหาย ข้ามมาถึงประเทศญี่ปุ่นหรือในเขตของประเทศญี่ปุ่น ซึ่ง เขตที่ใกล้ๆที่สุดก็ จะเป็นช่วงที่เป็นทางเกาะฮอกไกโดนะคะ ครั้งที่แล้วเราเคยคุยกันเรื่องส่วนต่างๆของญี่ปุ่นว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศเกาะนะคะ แล้วก็ ทางเหนือเนี่ยติดรัสเซีย เออไม่ติดอะค่ะ ก็คือว่าทางเหนือเนี่ยจะใกล้ เมืองวลาดิวอสต็อกของรัสเซียนะคะ ทางตะวันตกจริงๆแล้ว ถ้าตามระยะทางแล้วใกล้ที่สุดเนี่ยคือจะใกล้ทางเกาหลีใต้นะคะ แล้วก็ทางทางใต้เนี่ยที่ใกล้ที่สุดก็จะไปใกล้ไต้หวันกับฟิลิปปินส์นะคะ แล้วเกาหลีเหนือมาเกี่ยวตรงไหนในเคสนี้นะคะ ปกติแล้ว ถ้าเราเป็นถ้าใครได้มีโอกาส ดูข่าว นะคะ ของ เอ็น เอช เค นะคะอยู่เป็นประจำเนี่ยเราจะสังเกตเห็นอยู่เรื่อยๆว่า ข่าวต่างประเทศของของของญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาจะเตือนภัยเรื่องการที่เกาหลีเหนือเนี่ยซ้อม ซ้อมยิงขีปนาวุธ นะคะแล้วก็มีความกังวลว่าเวลาที่เขายิงขีปนาวุธเนี่ยเขาจะยิงออกมาทางจากในฝั่งของทาง เปียงยางนะคะทางทางเมืองหลวงของทางเกาหลีเหนือนะคะซึ่ง ระยะทางจากเปียงยางมาถึงแผ่นดินของ เอ่อ ของของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างเป็นระยะไกลพอสมควรเพราะว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงทะเลที่ค่อนข้างจะกว้างนะคะไม่ไม่ไม่ได้ติดชิดมากนะคะ แต่ว่าด้วยความเป็นขีปนาวุธนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมี อานุภาพในการที่ยิงมาจากระยะไกลๆแล้วก็จะมาตกในทะเลซึ่งไม่แน่ใจว่าความเสียหายเนี่ยมันจะ มันจะเลยมาถึงทางญี่ปุ่นหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในข่าวในข่าวต่างประเทศของ ข่าวท้องถิ่นของของญี่ปุ่นเองเนี่ยจะมีข่าวเรื่องการระวังภัยจากการยิงขีปนาวุธของประเทศเกาหลีเหนืออยู่บ่อยครั้งมากนะคะ แล้วก็วันนี้ที่ ในในขณะที่เราเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์อาจจะอยู่นอกบ้านกันเราไม่ได้ทราบข่าวอะไรมากมายนะคะ ข่าวต่างประเทศทุกสำนักรายงาน พร้อมกันและตรงกันหมดว่าทางญี่ปุ่นประกาศเตือนภัยนะคะมีมีมี มีไซเรนดังทั่วเกาะนะคะของฮอกไกโดนะคะเพื่อเตือนประชาชนให้ให้ระวังภัยแล้วก็อพยพนะคะมีการไปสัมภาษณ์ผู้คนตามที่ต่างๆนะคะก็มีความมีความกังวลแล้วก็ ตกใจกับเหตุการณ์นี้เป็นอย่างยิ่งนะคะ แล้วแต่ยังไม่เห็นข่าวนะคะว่าว่า เหตุการณ์นี้มันกระทบกับการท่องเที่ยวขนาดไหนเพราะว่าในปัจจุบันนี้เองหรือในระยะเวลานี้เองเนี่ยคนไทยไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นเยอะมากนะคะในช่วงวันหยุดสงกรานต์นะคะแล้วก็ ฮอกไกโดก็เป็นจุดหมายจุดหมายหนึ่งที่คนก็ไปเที่ยวกันด้วยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ เทศกาลของชมซากุระในในในเขตทางด้าน โทโฮกุขึ้นไปทางฮอกไกโดนะคะเพราะฉะนั้น คาดว่านักท่องเที่ยวไทยเองที่อยู่ในฮอกไกโดช่วงเวลานี้น่าจะเยอะอยู่พอสมควรนะคะแล้วก็คนท้องถิ่นเองเขาก็ ตื่นตกใจมากกับการประกาศเตือนของทางการนะคะ ซึ่งแต่จริงๆแล้วเนี่ยในปีนี้เองเนี่ยจาก จากวันนี้ขออ้างอิงจากสำนักข่าวนะคะซึ่งเป็นสำนักข่าวที่ เป็นทางการแล้วก็เป็นสำนักข่าวที่ที่เป็นอินเตอร์นะคะก็คือ บี บี ซี ดอท คอม นะคะเขาบอกเลยว่าตั้งแต่ปีนี้ ตั้งแต่ปีต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยเกาหลีเหนือได้ซ้อมยิงขีปนาวุธนะคะ มาแล้วถึงยี่สิบเจ็ดครั้งเพราะฉะนั้นครั้งนี้เนี่ย นี่เพิ่งผ่านมาสามเดือนกว่าๆนะคะยี่สิบเจ็ดครั้งนี่ก็ไม่น้อยนะคะเพราะฉะนั้นยี่สิบเจ็ดครั้งนี่ก็สร้างความตื่นตกใจให้ญี่ปุ่นทุกครั้งแล้วค่ะแต่ครั้งนี้มากเป็นพิเศษถึงขนาดที่ว่า ประกาศเตือนประชาชนเลยทีเดียวแต่ ยังเคราะห์ดีว่าแล้วก็เป็นการจะว่าเคราะห์ดีก็ไม่ได้แต่เป็นการที่ เป็นความนับนับเป็นความ การเตือนภัยที่อาจจะ ไกลเกินความจริงที่ที่ อาจจะให้อภัยได้เนื่องจากว่า พอเตือนภัยไปแล้วในอีกสามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงต่อมาทางการก็ยก ยกยกเลิกการประกาศนะคะเนื่องจากก็ประกาศว่าคาดว่าตัวขีปนาวุธเนี่ยก็คงจะไม่ได้มาใกล้กับเขตแดนของญี่ปุ่นมากนักนะคะเพราะฉะนั้นคนก็ตกใจไปแล้วนะคะครึ่งชั่วโมงที่ว่านี้ก็กลายเป็นโกลาหลในเมืองฮอกไกโดกันเลยทีเดียวนะคะทีนี้เรามาดูว่า ความเป็นเกาะของญี่ปุ่นเองเนี่ยนะคะ เอ่อ เขาก็มีกรณีพิพาทกับเพื่อนบ้านอยู่เป็นเนืองๆนะคะมีหลายเรื่องนะคะใน ที่เห็นเป็นข่าวอยู่บ่อยๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการพิพาทเรื่องเกาะ นะคะเรื่องกรรมสิทธิ์ในเกาะเพราะว่าเนื่องจากเอ่ออย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วว่าญี่ปุ่นเป็นประเทศเกาะที่ประกอบไปด้วยถึงมากกว่า เจ็ดพัน เกาะนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีบางเกาะที่มัน อยู่ห่างไกลและแล้วก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีผู้คนอาศัยอยู่นะคะเกาะพวกนี้จะเป็นเกาะพิพาทนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศจีนนะคะเราจะเจอข่าวอยู่เรื่อยๆว่าเขาจะมีเรื่องการเคลมกันไปเคลมกันมาว่าญี่ปุ่น ญี่ปุ่นถือกรรมสิทธิ์ในเกาะบางเกาะทางทางทางในเขตที่อาจจะอยู่ในดินแดนห่างไกลจากเมืองเยอะๆนะคะไปทางที่เป็นทางใต้เยอะๆนะคะแล้วก็แต่ว่าทางจีนก็ ก็เป็นข้อพิพาทค่ะจีนก็เคลมว่าอาจจะเป็นกรรมสิทธิ์ของจีนด้วยเหมือนกันอันนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เห็นอยู่ ตลอดมานะคะในในในช่วงเวลาเท่าที่ ได้เคยดูข่าวของญี่ปุ่นมานะคะ จีนกับญี่ปุ่นก็จะเป็นเรื่องเกาะนะคะ ที่จะเจอข้อพิพาทอยู่บ่อยๆนะคะอยู่ในข่าวอีกประเทศหนึ่งที่เป็นคู่พิพาทกับญี่ปุ่นอยู่เนืองๆนะคะก็จะเป็นเกาหลีใต้นะคะเกาหลีใต้จะเจอข่าวเกี่ยวกับเรื่องการ เป็นประวัติศาสตร์ในช่วงที่เขามีการครอบครอง กันอยู่นะคะปกครองกันอยู่แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะมีเหตุการณ์นู้นนี่นั้นแล้วก็หนึ่งในเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่บาดหมางใจกันมากก็คือการที่ มีคนของ ญี่ปุ่นนะคะถูกลักพาตัวไปนะคะโดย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  โดยทางเกาหลีใต้นะคะปัจจุบันนี้ก็ยังมีข่าวอยู่ว่ามีการติดตามผู้ที่ถูกลักพาตัวไปนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งในรุ่นนั้นเองหรือรุ่นของทายาทเองที่มาติดตาม บรรพบุรุษที่เคยถูกลักพาตัวไปนะคะตัวนี้ก็จะเป็นข้อพิพาทอีกอันหนึ่งซึ่งยังเป็นอะไรที่ มันเป็นปมระหว่างประเทศที่ที่จริงๆเราคนนอกเนี่ยเราเราคงไปตัดสินไม่ได้ว่าใครถูกหรือใครผิดนะคะแต่เราเรามองว่า เออลักษณะของการพิพาทกันมันก็จะมีอยู่หลายเรื่องนะคะ แล้วญี่ปุ่นก็จะเป็นเรื่องแบบเนี้ยที่ที่จะเจออยู่บ่อยๆสำหรับรัสเซียจะไม่ค่อยไม่ค่อยเคยเจอเรื่องข่าวความพิพาทกันนะคะการที่จะมาเป็นข่าวว่าว่าว่ามีการ มีการบาดหมางกันหรือมีมีเหตุการณ์อะไรกันนี้ไม่ค่อยมีในฐานะที่เป็นประเทศที่ใกล้กันนะคะแต่เกาหลีเหนือเนี่ย อย่างที่บอกค่ะก็คือว่า จะเป็นเคสของการยิงซ้อมซ้อมยิงขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเนี่ยที่จะทำให้ประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างจะตื่นตระหนกตกใจอยู่หลายๆครั้งนะคะพอเกาหลีเหนือเริ่มประกาศ ซ้อมยิงขีปนาวุธทีไรเนี่ยข่าวในญี่ปุ่นก็จะปั่นป่วนกันละว่าว่าเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงเขาก็จะกลัวเหมือนจริงๆเขาไม่ได้ใช่คู่ขัดแย้งโดยตรงเพราะว่าในการที่เกาหลีเหนือซ้อมยิงขีปนาวุธเนี่ยเขาจะจะจะเป็นทีท่าที่เป็นการ เอ่อเหมือนกับเอ่อเป็นเป็น reaction บางอย่างที่มันจะเป็นเป็น reaction กับทางประเทศที่เป็นตะวันตกหรือว่าทางอเมริกาซะมากกว่าหรือไม่กับทางเกาหลีใต้เองซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของสงครามเกาหลีของเขาอะนะคะซึ่งก็ไม่ได้เกี่ยวกับญี่ปุ่นนะคะแต่บังเอิญว่าเวลาที่เกาหลีเหนือซ้อมยิงทีไรเนี่ย เขาจะยิงมาในทิศทางที่ ตัวขีปนาวุธมันมุ่งหน้าเข้าหาเกาะญี่ปุ่นเขาก็เลยเป็นเป็นเหมือนกับเป็นถูกลูกหลงถูกลูกหลงนะคะแล้วก็พยายามจะ ป้องกันเหตุว่าไม่ให้เป็น กลายมาเป็นว่าเขาซ้อมยิงแต่ว่าผลของการซ้อมยิงนั้นมาตกอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ในอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่จะเกี่ยวเนื่องกับตัวตัว ตัวประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่ล่าสุดที่เอามาเล่าให้ฟังกันนะคะโชคดีไปค่ะว่าวันนี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นนะคะการการเตือนภัยให้อพยพก็ ถูกยกเลิกการเตือนภัยไปหลังจากนั้นแค่สามสิบนาทีนะคะซึ่งอาจจะมองว่าเป็นการเตือนภัยที่ เกินเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าก็อันนี้ก็โทษกันไม่ได้เพราะว่าถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยมันก็ เขาเขาเป็นประเทศที่มีระบบในการเตือนภัยค่อนข้างจะเซนซิทีฟแล้วก็ค่อนข้างจะเอ่อ เรียกว่ามีครอบคลุมการเตือนภัยหลายๆประเภทไม่ว่าจะเป็นทั้งภัยธรรมชาติต่างๆที่เขาเคยเจอมาในประวัติศาสตร์ของเขานะคะซึ่งเขาก็เจอมาหลากหลายรูปแบบมากเพราะฉะนั้นในตัวเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งการเตือนภัยที่ ที่ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้สดๆร้อนๆนะคะไม่ คิดว่าบางคนบางนักท่องเที่ยวไทยที่กำลังเที่ยวอยู่ในฮอกไกโดนะตอนนี้อาจจะอาจจะมีหลังจากนี้อาจจะมีใครออกมาโพสต์ก็ได้ค่ะว่าเจอเหตุการณ์การเตือนภัยการซ้อมรบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเมื่อเช้าวันนี้นะคะแล้วก็ จะเราละเลยไม่ได้ค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักท่องเที่ยวถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศเขาเราก็ต้องได้รับผลกระทบอยู่ดีนะคะและหนึ่งใน หนึ่งในหนึ่งในสิ่งที่เราจะต้องระแวดระวังก็คือเราต้องหาข้อมูลในการที่เราจะต้องรู้ข่าวในเรื่องการเตือนภัยนะคะอันนี้จำเป็นอย่างมากนะคะในทุกแอปพลิเคชันที่ ที่ได้แนะนำไปนะคะ ลองเสิร์ชหาดูเป็นตัวแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการเตือนภัยระวังภัย พวกพวกพวก disaster ทั้งหลายนะคะที่ ที่มีการเตือนภัยพิบัติภัยธรรมชาติภัยร้ายแรงอะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ให้สังเกตสังกาให้ดีนะคะคอยดูข่าวอย่ามัวแต่เที่ยวเล่น สนุกจนเกินไปโดยที่เราอาจจะละเลยว่าเราอาจ เราเป็นนักท่องเที่ยวมันคงไม่เป็นไรมั้งไม่ใช่แบบนั้นถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ยไม่ว่าจะใครละค่ะก็เดือดร้อนทั้งนั้นนะคะก็อันนี้ก็ฝากไว้นะคะระแวดระวังนิดนึงในการท่องเที่ยวในต่างแดนนะคะเราไม่รู้ภาษาเขานะคะบางทีเราอาจจะหลุดในวงโคจรในการสื่อสารไปก็ได้นะคะต้องคอยฟังข่าวดีๆนะคะเพราะว่าเหตุการณ์แบบอย่างแบบนี้นะคะทุกสถานที่ที่เป็น Public เนี่ยเขาจะขึ้นเป็นจอนะคะในสถานีสถานีรถไฟเองเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเขาจะต้องขึ้นเตือนหมดอยู่แล้วนะคะโดยปกติของสถานีรถไฟใหญ่ๆนะคะจะมีจอเตือนขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นการอ่านจอต่างๆอย่ามัวแต่อ่านเฉพาะที่เป็นตารางรถไฟอย่างเดียวนะคะ อ่านจอที่เป็นการเตือนภัยด้วยอันนี้มั่นใจมากว่าในในการเตือนภัยในในสถานีรถไฟต้องมีแน่นอนนะคะทุกคนอย่าละเลยนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ตื่นเต้นเมื่อเช้านี้นะคะยังไง ส่วนที่เหลือของทริปในวันนี้นะคะถ้าใครยัง ท่องเที่ยวอยู่ในญี่ปุ่นนะคะก็ขอให้ มีความสุขกันค่ะกับเทศกาลดีๆของเมืองไทยนะคะแล้วก็ท่องเที่ยวในที่สถานที่สวยงามของญี่ปุ่นนะคะคาดว่าหลังจากนี้คงก็คงจะณวันนี้ก็คงไม่ยิงอะไรกันอีกนะคะก็ขอให้ปลอดภัยค่ะแล้วก็เดินทางกลับบ้านเราด้วยความสุขนะคะกันทุกคนค่ะแล้วก็สำหรับผู้ที่จะแพลนทริปไปนะคะก็ลองศึกษาหาข้อมูลดีๆนะคะไม่ว่าประเทศอะไรก็แล้วแต่นะคะญี่ปุ่นก็ส่วนหนึ่งว่าจะเป็นแบบนี้นะคะอย่างล่าสุดเนี่ยก็เห็นเหมือนกันว่าของเอ่อมีความบาดหมางระหว่างจีนกับไต้หวันนะคะก็มีการหึ่มๆกันอยู่เหมือนกันใคร วางแผนไปไต้หวันก็คงจะต้องดู ทิศทางลมด้วยนะคะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าเชื่อค่ะว่าเหตุการณ์ของโลกมันคงไม่ได้ คงไม่มุ่งหน้าไปสู่สงครามอย่างเร็ววันขนาดนั้นนะคะก็แต่อย่างไรก็ตามก็ระวังไว้นะคะ วันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ที่นำมา คั่นเวลาซึ่งเป็น breaking news นะคะประจำวันประจำ ประจำเรียกว่ากลางกลางฤดูกาลของการท่องเที่ยวเลยนะคะก็ฝากไว้ค่ะกับ อี พี ที่ห้าสิบสองประมาณนี้นะคะวันนี้วันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะพบกันอีกครั้งหน้านะคะใน อี พี หน้าๆจะคุยกันเรื่องอะไรต่อไปโปรดติดตามค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ